นะคะทีมนี้ใครเป็นคนกินคนแรกคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกินแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
เค็มบ้วนทิ้งเลย
บ้วนทิ้งเลยแล้วมีเพื่อนกินต่อไหมคะมีด้วยโอ้โหน่ารักมากใครกินต่อตัวนัท แล้วเป็นไงบ้างคะ
บ้วนทิ้งค่ะ
บ้วนทิ้งแล้วทำไมยังไม่กินต่อคะถ้าเพื่อนบ้วนทิ้ง คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็คิดว่ามันติดคอ
ติดคอกินไม่ลงคนเลิศ มาโอเคมากเลยนะมุกติดคอกลืนไม่ลงเพื่อนก็เลยมาช่วยไม่คิดเลยว่าจะสำเร็จ yes bye bye
เอาละครับเราก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันนะครับ เราต้องตามไปดูกันว่าเขาจะเลอะเทอะกันอะไรกันแค่ไหน อยู่ทางนู้นนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้าย เขาว่าดีพี่เทคเขาว่าดีพี่เทค ไม่รู้ ต้องไปสัมภาษณ์กันหน่อยครับว่าฐานที่ผ่านมาเป็นยังไง เริ่มเห็นผมขาวๆแล้วครับ มาสัมภาษณ์กันหน่อยครับ กลุ่มฐานเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ดูหน้าแต่ละคน
เครียด
ถามเมื่อกี้ทำให้คนเกลียดกัน
ไม่คนเกลียดกัน
ทำให้คนเกลียดกันดราม่าเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉายซูมไปที่ดวงตาค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะเดินต่อ
จบเลยครับกลุ่มนี้
ดราม่ามากค่ะ
ตามมาครับจะพาไปฐานสุดท้าย สวัสดีครับ วันนี้นี่พี่เป้าก็ได้มาอยู่ที่ มหาวิทยาลัย ศรีนครินทร์วิโรโล มาดูกิจกรรมที่ฐานนี้ เป้าแตก
หูฟังแต่ถ้าเธอยังคิดเธอรู้ที่ถูกที่ผิดชีวิตฉันนั้นยืนฝั่งไหน เธอก็รู้ แต่ไม่ดู ฟังตามเข้าไปฉันก็พูดไม่ค่อยออกรู้แต่ว่าที่เขาบอกคิดในแง่ดีไม่ออกหวังดียังไงเถียงก็เถียงเธอไม่ออกรักวันนั้นที่ฉันบอกเขาเมื่อลบมันไม่ออกหายไปเมื่อไร ฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอ เลิกวันเดียวมันเกิดอะไร เขาเสียมเธอจนอยู่จนหลงงมงายแพ้น้ำลายคนที่ตรงกลาง ที่รักคุณอย่าไปฟังเขามากเด้เดินอย่างนี้ผมก็มึนจนแทบเซ่ลำคุณเอียงเอียงกลับมาบ้างเด็กอย่ามัวมองไปฟังว่าจะบ้านเซ่ฟังได้เชื่อใครไว้ใจใครได้คนนี้เป็นไงพิสูจน์กันไปปากคนมีไฟของเราจนตายมีแต่คนนินทามีแต่คนอิจฉาโอ้ยเซ็งอ่ะอย่ามาล้อเล่นนานๆเล่นกันอย่างนี้จริงแน่ ไงล่ะ แค่พลเมืองที่ you get away from me สุดๆการจะพูดไป stop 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 ฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลิวันเดียวมันเกินอะไร เขาเสียงเธอจนดูจะหลงงมงายรักมากมายสุด ฉันทำดีตลอดชีวิตให้เธอแต่เพลิวันเดียวมันเกินอะไร เขาเสียงเธอจนดูจะหลงงมงายแค่น้ำลายคนถูกลาย
โคตรโหดเลยครับ กล้องกูก็ไม่เว้นอ่ะ เฮ้ยกล้องกูเลยอ่ะ
จบแล้วครับกับสำหรับกิจกรรมวันนี้ น้องๆจะเข้าไปจับฝา RC กันนะครับ มาถามความรู้สึกคนนี้ก่อนเลยครับ เป็นไงบ้างครับกับฐานนี้
โดนลุมค่ะ
โดนลุม
ไม่มีใครช่วยค่ะ เพื่อนในทีมหนีหมดเลยค่ะ
เพื่อนในทีม
ค่ะ
น่าเห็นใจครับคนนี้ มา รู้แล้วครับ คนต่อไปจะสัมภาษณ์ใคร มาครับ เป็นยังไงบ้างครับฐานนี้
รู้สึกดี
คำเดียวรู้สึกดี
จบครับถ้าจะให้อย่างนี้ก็จบ
จบ สงสัยตอน
พี่ไม่อยาก
ไม่อยาก
กล้องอยู่ครับ
เป็นไงครับฐานนี้
ไม่อยากเจอหน้าพี่บาสอะล้อเล่น
ไปเถอะงอน
เฮ้ยอะไรเย็นเฮ้ย และนี่นะครับ คือเบื้องหลังนะครับ
เบื้องหลัง ทำด้วยความรักน้องครับ
ทำด้วยความรักน้องเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้
ดูนะครับรักน้องมากครับให้หลายรอบ
รักมากครับ ผ่านได้ครับ
พี่มีน้องจะโกงครับ จะเข้าเซเว่นไปซื้อฝาของพี่เทคมาครับ นี่ครับ น้องก็บอกครับว่าใครครับ เดินไปครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดีกว่า เป็นไงบ้างครับฐานนี้
ดีค่ะ แบบหนูคงเป็นกรรมที่แกล้งเพื่อนต่อ
เป็นไงครับ
สนุกค่ะ
รักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้เราใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่
ท้องทะเลก็ดูสดใส
ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น
ไม่มีทางเหมื อฉันสั้นไป
ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้
ไม่มีทางขาฉันสั้นไป
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลก
มองฟ้า เมฆครึ้มสีมน รักที่ร่วงหล่น กับฝน ที่ประปราย คิดถึงวันเก่า สองเราเปียกปอนท่ามกลางสายฝน โปรยอ่อน และเธอกับฉันสัมผัสกัน ช่วงเวลา ที่เหมือนเคยอยู่ในฝัน จ้องมองดูสายฝนพรำเหลืออยู่ กับวันที่สายไป นั่งมองดูฟ้า คิดถึงเธอฉันก็เอาแต่จะใคร ใคร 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 ในวันที่ฝนโปรย เมื่อมองดูฟ้า ร้องไห้ ฉันก็เอาแต่จะใครใครใคร ใคร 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 ในวันที่ฝนพรำ คือวันที่ฉัน ไม่มีเธอ อีกต่อไป แต่เวลา ก็หมุนวนอยู่อย่างนั้น และใจฉันเหงาเหลือเกินทุกคราว ที่มองดูฝนพรำ ยิ่งทำให้ฉัน คิดถึงเธอ ฉันก็เอาแต่จะใคร ใคร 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 ในวันที่ฝนโปรย เมื่อมองดูฟ้า ร้องไห้ ฉันก็เอาแต่จะใคร ใคร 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 ในวันที่ฝนพรำ คือวันที่ฟ้า ไม่เหมือนเดิมอีกต่อ ไป